พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทางเหล่านั้นไม่เคยลาดโรยด้วยกลีบดอกไม้ แต่แก้วดวงหนึ่งช่างงาม ยังมุ่งเดินตามรอยเท้าพ่อไป ด้วยพลังที่ล้นดวงใจอันเปี่ยมศรัทธา มือจับปากกาสมุดทุกหน้าภาคเพียรสร้างสรรค์ อุดมการณ์นั้นยังคงยึดมั่นไม่หวั่นปัญหา ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอนด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยสำหรับครูผู้สอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-4 ขึ้น การจัดอบรมดังกล่าวเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันระหว่างโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งจัดทั้งหมด 4 รุ่นใน 4 ภูมิภาคได้แก่ รุ่นที่ 1 ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ 4-7 เมษายน 2566 ณ โรงแรมนภาลัย จังหวัดอุดรธานี รุ่นที่ 2 ภาคกลาง ระหว่างวันที่ 18-21 เมษายน 2566 ณ โรงแรมเดอะพาลาโซ กรุงเทพมหานคร รุ่นที่ 3 ภาคเหนือ ระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 3 พฤษภาคม 2566 ณ โรงแรมคุ้มภูคำ จังหวัดเชียงใหม่ และรุ่นที่ 4 ภาคใต้ ระหว่างวันที่ 8-11 พฤษภาคม 2566 ณ โรงแรมไดมอนด์พลาซ่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ดร.อัมพร พินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และดร.เกศทิพย์ สุภาวานิช รองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้มอบหมายให้ดร.วิษณุ ทรัพย์สมบัติ ผู้อำนวยการสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษา เป็นประธานในการเปิดการอบรมและบรรยายพิเศษแก่ผู้เข้าร่วมการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพการจัดการเรียนการสอนด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยสำหรับครูผู้สอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-4 ณ โรงแรมนภาลัย จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายอำนาจมนทาทอง หัวหน้าฝ่ายโครงการพระราชดำริ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกสิปนันท์สอนคุณแก้ว รองผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 และนายธวัชชัยคำวงศ์รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุดรธานีเขต 1 เข้าร่วมในพิธีเปิดการอบรม ในการอบรมครั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมประกอบด้วย ครูผู้สอนภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-4 ของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21-24 นายตำรวจนิเทศกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21-24 และครูผู้สอนภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-4 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นอกจากนี้ยังมีผู้เข้าร่วมสังเกตการณ์คณะวิทยากรและคณะทำงาน รวมจำนวนทั้งสิ้น 210 คน ทั้งนี้เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่ดร.อัมพรพินาสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และดร.เกศทิพย์สุภาวานิชรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ให้ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งสนับสนุนการขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง การอบรมดังกล่าวจึงเป็นโครงการที่ช่วยให้ผู้เข้ารับการอบรม สามารถนำความรู้และเทคนิคต่างๆ ที่ได้รับจากการอบรม ไปปรับใช้ในการพัฒนานักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ อย่างเหมาะสมแก่บริบทในชั้นเรียนของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายพิจิตร พรหมจารี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ขอต้อนรับครูผู้สอนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนในสังกัดกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 นะครับ ได้แก่จังหวัดสุรินทร์ อุบลราชธานี สกลนคร และอุดรธานี ตลอดจนโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา รวมไปถึงคณะผู้บริหาร วิทยากร นายตำรวจนิเทศกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาค 2 ผู้แทนโครงการส่วนพระองค์ และคณะทำงานทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดอุดรธานีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ ขอขอบคุณผู้รับผิดชอบโครงการนะครับที่ให้ความไว้วางใจกับจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่ท่านใช้เป็นสถานที่ในการจัดอบรมครั้งนี้นะครับทำให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต1ของเรา มีโอกาสได้อำนวยความสะดวกในการอบรมครั้งนี้ด้วยนะครับ นับว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะครับ